สวัสดีครับ ช่วงนี้อยู่กับพี่เพชรพาเพลินนะครับ วันนี้เรามีเมนูอาหารอะไร เรามา ลองทำกันดูนะ วันนี้จะมีแกงผักหวาน เดี๋ยวพี่เพชรทำให้ดู เราจะมีวัตถุดิบที่เป็นหลักๆนะ อันดับแรกคือ ผักหวานป่าครับเพิ่งได้มาจากป่า ปึ๊บ ตามด้วยเห็ด จะเป็นเห็ด บ้านเราเรียกเห็ดกระด้างเนาะ เห็ดขอนเห็ดขอนบ้านเรา แล้วก็จะมี ไอ้ชะอมครับ ชมแล้วก็ไผ่อีตูหรือใบแมงลัก ขาดไม่ได้ก็คือปึ๊บ ปลาย่าง ปลาย่างนะครับตัวนี้ปลาย่างเราไม่ใช้ไข่มดแดงเพราะว่ามัน หาทานยากเราก็เลยพลิกแพลงจากไข่มดแดงมาเป็นไอ้ ปลาย่างแทน แล้วอีกนี่ พริก ขี้หนูแห้ง คั่ว แล้วก็หอมแดง ปึ๊บ แล้วก็พริกสด กับพริกขี้หนูแห้ง ตำรวมกัน ขาดไม่ได้ก็คือมะขามเปียก ขามเปียกแล้วก็จะมี ปลาล้าหรือปลาแดกบ้านเรานั่นเองก็ น้ำปลา ปึ๊บ ขาดไม่ได้ก็นี่ ครับกะปิต้องมีนะกะปิช่วยได้เยอะต้องมีกะปิไว้ ปึ๊บ เดี๋ยวเพชรจะทำให้ดูแป๊บ มาครับเริ่มลงมือเลย อันดับแรกเราต้องเอา พริกแกงลงก่อน ที่เราตำไว้ ตามด้วยมะขามเปียกไม่ต้องใส่น้ำนะเพราะเอาลงไปในน้ำมันจะ เพราะเราไม่มีใบ ไอ้เขาเรียกใบผักติ้ว ใบผักติ้วหรือใบผักแต้วมันจะเปรี้ยวเราก็เลยใช้แทนมะขามเปียกแทน จากนั้นก็หอมแดงครับ หอมแดง แล้วเราก็มี กะปิ กะปิกะปิกะปิ เดี๋ยวเรามาดูต่อไป